สวัสดีจ้าจะเจอกับจอย Channel จ้า มื้อนี้จอยกับสิมาพาทุกๆคนนี่ชมสถานที่ทำงานของจอยนั่นเองเลยจ้าว่าสถานที่ทำงานของจอยนี่สิมีความแบบว่าสภาพอากาศเป็นแบบใดสิมีความแบบว่าหรูหราจังใดนะจ๊ะเนาะเพราะว่าจอยเองก็เป็นสาวต่างจังหวัดมาเฮ็ดงานอยู่ในกรุงเทพนั่นเองจ้าคือจอยก็ได้เข้ามาเฮ็ดงานอยู่ในแบบอพาร์ตเมนต์หนึ่งจ้ะที่ตั้งอยู่ตลาดคุในพระประแดงจ้า เดี๋ยวถ้าเฮาพร้อมแล้วก็มาชมกันเลยนะจ๊ะเนาะมาเบิ่งกันเลยจ้า เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะจ๊ะเนาะอันนี้ก็คือประตูจ้ะประตูเป็นประตูเข้าอพาร์ตเมนต์เด้อจ้ะเด้อแต่ก่อนสิเข้าอพาร์ตเมนต์เราต้องมีคีย์การ์ดนี่เลยจ้ะ เราใส่คีย์การ์ดนี่แตะเข้าไปตรงนี้ ตรงที่เป็นไฟจ้ะถ้าบ่บ่มีคีย์การ์ดก็สิเข้าบ่ได้เพราะแล้วก็หลังจากนั้นก็ผลักประตูเข้าไป นี่เลยจ้า ภาพก็อาจสิสั่นๆจักหน่อยเด้อจ้ะเด้อขอโทษขออภัยหลายๆจ้ะนี่จ้ะ นี่คือสถานที่ทำงานของจอยนั่นเองจ้ะ นี่ เวลาเราสิออกเราก็ต้องใส่คีย์การ์ดนี่ ใส่คีย์การ์ดตัวนี้นี่แปะเลยจ้ะเนาะ ใส่คีย์การ์ดนี่แปะแปะตรงนี้ ปั๊บ สำเร็จจ้ะแล้วก็ผลักประตูออกไปได้เลยจ้ะแต่ถ้าบ่มีคีย์การ์ดก็คือสิออกบ่ได้จ้ะ ต้องมีคีย์การ์ดเท่านั้นนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่งมาชมกันเลยจ้ะทีนี้ นี่ก็ สิเป็นบันไดขึ้นไปข้างบนจ้ะ คือก็สิมี นำกันทั้งหมดสี่ชั้นจ้ะ เดี๋ยวจอยสิมาพาทุกๆคนเบิ่ง นี่ ย่างขึ้นมา อันนี้คือเป็นแบบหน้าต่างนะจ๊ะเนาะเป็นหน้าต่าง ของอพาร์ตเมนต์จ้ะ แต่ว่าเรื่องการทำงานนี่เดี๋ยวจอยสิเอาไว้ทีหลังเลยจ้ะเด้อเพราะว่านี่ จอยสิมาเบิ่งมาให้ทุกๆคนนี่ ได้เบิ่งสถานที่ทำงานของจอยนั่นเองจ้ะ แต่ว่ามื้อหนึ่งมื้อหนึ่งจอยเฮ็ดหยังแหน่มีหยังแหน่เฮ็ดทำงานแบบใดแหน่กะเดี๋ยวไว้มื้อหลังเลยจ้ะ มื้อหลังจอยสิเฮ็ดให้เบิ่งจ้ะแต่ว่ามื้อนี้มา ชมสถานที่ทำงานกันก่อนนะจ๊ะเนาะนี่พอขึ้นมาก็สิเป็นชั้นสองจ้ะอันนี้คือชั้นสองหน้าต่าง นี่ นี่จ้ะแล้วก็สิเป็นห้องยาวไปแบบนี้เลยจ้ะ นี่ คือสิเป็นห้องนะจ๊ะเนาะห้องนี่ก็สิเป็น เป็นห้องแบบ มีตั้งแต่ห้อง สองศูนย์หนึ่งจ้ะอันนี้คือชั้นสองจ้ะ ขึ้นมาก็สิเจอชั้นสองเลยจ้ะขึ้นมาสิเจอชั้นสองเลยก็สิเป็นห้องแบบนี้จ้ะแล้วก็สิเป็นแบบว่าห้องเป็นห้องเป็นตัวเลขจ้ะเป็นตัวเลขแบบว่าสองศูนย์หนึ่ง สองศูนย์หนึ่ง สองศูนย์สอง สองศูนย์สามจนถึงสองศูนย์เจ็ดจ้ะก็มีทั้งมีทั้งเบิดนี่ เจ็ดห้องจ้ะแต่ละชั้น อันนี้ก็คือเป็นบันได บันบันไดหน่อยบันไดอีกฝั่งหนึ่ง ขึ้นไปขึ้นไปชั้นสี่จ้ะมีทั้งเบิดสี่ชั้นจ้ะ อันนี้คือชั้นสองเลยเด้อจ้ะคือขึ้นมาก็สิเจอ สิเจอชั้นเป็นแบบเป็นชั้นสองเลยจ้ะ ก็สิมีห้องสองศูนย์หนึ่ง สองศูนย์หนึ่ง สองศูนย์สองจนถึงสองศูนย์เจ็ดจ้ะเดี๋ยวเราสิไปเบิ่งชั้นสามกันเลยจ้ะทีนี้มาเบิ่งชั้นสามกันเลยจ้ะต่อด้วยชั้นสามกันเลยจ้ะที่นี่นี่ขึ้นไปเลยจ้ะ ย่างขึ้นไป แล้วก็สิเป็นหน้าต่างจังซี่นะจ๊ะเนาะฝั่งๆนี่ก็สิเป็นโรง โรงจำนำจ้ะ เป็นโรงจำนำผู้ใดมีหยังก็จำนำมาจำนำได้เลยจ้า นี่ขึ้นมาเลยย่างขึ้นมา ก็สิเป็นแบบนี้เลยจ้ะ นี่อันนี้คือชั้นสามจ้ะพอย่างขึ้นมาก็สิเป็นเจอ ไปเจอไอ้ชั้นสามจ้ะนี่คือชั้นสาม เดี๋ยว นี่ ชั้นสามก็สิเป็นแบบเดียวกันจ้ะคล้ายๆคือกันเลยจ้ะนี่ ก็สิเป็นห้องเลย แล้วก็ห้องศูนย์สามสามศูนย์หนึ่งจ้ะ สามศูนย์หนึ่งแล้วก็ สามศูนย์สอง สามศูนย์สองสามศูนย์สามจนถึงสามศูนย์เจ็ดจ้ะ นี่ก็คือเป็นบันไดเนาะจ้ะเนาะบันไดขึ้นไปชั้นสี่จ้ะนี่ บันได และนี่ก็คือบันไดลงจ้ะนี่ เป็นหน้าต่างจ้ะ สามศูนย์สี่สามศูนย์ห้าจนถึงสามศูนย์เจ็ดจ้ะแต่ละชั้นก็สิมีทั้งเบิด เจ็ดห้องจ้ะเดี๋ยวสิมาพาทุกคนชม ชั้นที่สี่กันจ้ะชั้นสุดท้ายนะจ้ะเนาะ นี่คือชั้น ย่างขึ้นไปจ้ะ บันไดก็แบบเดียวกันเลยจ้ะนี่พอขึ้นมาก็สิเจอแบบนี้จ้ะ ชั้นสี่ นี่คือชั้นสี่จ้านี่ ชั้นสี่นี่คือชั้นสุดท้ายแล้วจ้ะ นี่อันเป็นหน้าต่างนะจ๊ะเนาะ แล้วก็สิเป็นห้องยาวๆแบบนี้เลยจ้ะ นี่เลยห้องเพิ่น อันนี้คือห้อง สี่ศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์หนึ่งนี่บ่มีคนอยู่จ้ะ เป็นห้องว่างแต่ว่าเพิ่นล็อกประตูไว้เนาะจ้ะเนาะ สี่ศูนย์สอง สี่ศูนย์สาม จนถึง สี่ศูนย์สี่จ้ะ จนถึง สี่ศูนย์ห้าจ้ะ ขอโทษเลยนะ จนถึง สี่ศูนย์ห้า สี่ศูนย์หก สี่ศูนย์เจ็ดจ้ะ ห้องสุดท้ายเลยจ้ะ สี่ศูนย์เจ็ด สี่ศูนย์หนึ่ง จนถึง สี่ศูนย์เจ็ด สี่ศูนย์ห้า สี่ศูนย์หก สี่ศูนย์เจ็ด ก็คือ ฝั่งนี้เลย นี่สองห้องนี่คือ สี่ศูนย์หก แล้วก็ สี่ศูนย์เจ็ดจ้ะ แต่ว่าห้องนี่มีคนอยู่นะจ๊ะเนาะ มีคนอยู่แล้วก็ห้องที่แบบว่าบ่ว่างอะเพิ่นก็ ล็อกไว้จ้ะ ห้อง ห้องที่แบบว่าว่างๆบ่มีคนอยู่เพิ่นก็สิล็อกไว้ บรรยากาศรอบๆไอ้รอบๆไอ้ อพาร์ตเมนต์นะจ๊ะเนาะก็สิเป็นแบบนี้จ้ะ นี่คือจอยอยู่ชั้นสี่เลยจ้ะ อยู่ยืนอยู่ตรงหน้าต่าง นี่จ้ะ บรรยากาศรอบๆข้าง ที่ว่าเป็นยาวๆใหญ่ๆก็คือเป็นโรงเรียนจ้ะ แล้วก็สิเป็นตึกเนาะจ้ะเนาะ นี่เลยจ้ะ และนั่นก็คือธนาคารกสิกรไทยจ้ะ ธนาคารกสิกรไทย แล้วก็เป็นถนนใหญ่จ้ะ รถ แล่นบ่ขาดสายเลย เป็นถนนใหญ่จ้ะ จะบรรยากาศรอบๆ รอบๆนะจ๊ะเนาะ สิเป็นตึก สิเป็นแบบ สารพัดเลยจ้ะ นี่คือบรรยากาศรอบๆข้างนะจ๊ะเนาะ แต่อีกฝั่งหนึ่งก็สิเป็นตลาดนัดเลยจ้ะ เดี๋ยวจอยสิมาพาทุกๆคนไปเบิ่งจ้ะ แต่ก่อนอื่นก็ไปเบิ่งห้องก่อนนะจ๊ะเนาะ มีห้องหนึ่งที่ว่าเพิ่น เพิ่นบ่ได้ล็อก เพิ่นบ่ได้ล็อกไว้จ้ะ เดี๋ยวจอยสิมาพาทุกๆคนไปเบิ่งห้องจ้ะว่าห้องเพิ่นน่ะใหญ่บ่น่าอยู่บ่เนาะจ้ะเนาะ เฮามาชมกันเลยจ้า มีอยู่ห้องสองศูนย์สองที่ว่าว่างแล้วบ่ได้ล็อกประตูไว้นะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวจอยสิพาทุกๆคนนี่เข้าไปเบิ่งในห้องกันจ้ะว่าห้องเพิ่นมีขนาดใหญ่บ่อยู่ได้ประมาณกี่คนกี่คนเนาะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะ เปิดประตูเข้ามา ตึ้ม นี่เลยจ้ะ นี่คือห้องเพิ่นจ้ะ อันนี้คือห้อง ห้องแอร์จ้ะสิมีห้องแอร์ก็สิมีทั้งแอร์แล้วก็มีทั้งพัดลมจ้ะทุกคน มีทั้งแอร์มีทั้งทั้งพัดลมจ้ะ นี่คือห้องแอร์ ขนาดห้องเพิ่นก็ตามนี้เลยจ้ะนี่ คือจอยก็บ่ฮู้เลยจ้ะว่าขนาดเท่าใดเท่าใดเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งเอาเลยจ้า นี่จ้ะ เดี๋ยวเข้ามาในห้องกันก่อนจ้ะ ในห้องหนึ่งนี่เพิ่นก็สิมีให้ตู้เสื้อผ้าจ้ะสิมีตู้เสื้อผ้าหนึ่งตัว แล้วก็สิมีเตียงนอนหนึ่งตัวจ้ะนี่คือเตียงนอน มีแอร์พร้อมมีพัดลมพร้อมจ้ะ นี่คือขนาดขนาดห้องเพิ่นจ้ะ จอยว่าน่าสิอยู่ได้ประมาณสักสองคนนี่สิพอดีเลยจ้ะ สองคนนี่อยู่ได้กำลังดีเลยจ้ะ เดี๋ยวจอยสิพาทุกทุกคนเบิ่งห้องน้ำกันก่อนจ้ะอันนี้คือห้องน้ำเพิ่นนะจ๊ะเนาะ เปิดประตูเข้าไป เปิดไฟแป๊บ นี่เลยนี่คือห้องน้ำของเพิ่นจ้ะ สิมีกระจก นี่คือห้องน้ำนะจ๊ะเนาะจ้ะ นี่คือบรรยบรรยากาศภายในห้องเพิ่นจ้ะ นี่ เดี๋ยวจอยสิมาพาทุกๆคนนี่เบิ่งภายภายในไอ้ ด้านข้างกันด้านข้างห้องนี่ก่อนจ้ะ เบิ่งบรรยากาศด้านข้างกันเนาะจ้ะเนาะ เปิดประตูออกมาก็สิเป็นระเบียงแบบนี้จ้า นี่เปิดประตูออกมาก็สิเป็นระเบียงน้อยๆแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็สิเจอกับ ตลาดสดจ้า นี่คือตลาดสดเลยจ้าตลาดตลาดคุในจ้าตลาดสดตลาดคุในพระประแดงจ้า เปิดประตูออกมาฝั่งนี้ก็จะเจอแบบนี้เลยจ้าเจอตลาดสดเลยจ้าก็สิมีขายทุกอย่างจ้ามีขายทุกอย่างสิบ่ว่าสิเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่มีผักมีนางผักนางหางหญ้ามีเบิดเลยจ้า ก็สิเป็นเจ้าเดียวกันจ้ะเป็นเฒ่าแก่เดียวกันกับอพาร์ตเมนต์ที่จอยถ่ายให้ทุกๆคนได้เบิ่งได้ชมกันนี่จ้ะ เป็นเจ้าเดียวกันจ้า เดี๋ยวต่อไปจอยสิมาพาทุกๆคนไปเบิ่งข้างล่างกันเนาะจ้ะเนาะเบิ่งไปเบิ่งไปชมบรรยากาศข้างล่างกันจ้ะเดินลงมาก็สิมาเจอ ซ่องสำหรับใส่เอกสารจ้ะของแต่ละห้องแต่ละซ่องแต่ละเบอร์จ้ะ ถ้าเป็นชั้นสองก็สิมีสองศูนย์หนึ่งจนถึงสองศูนย์เจ็ด ชั้นสามก็สิมีสามศูนย์หนึ่งจนถึงสามศูนย์เจ็ด สี่ก็สิมีสี่ศูนย์หนึ่งจนถึงห้องสี่ศูนย์เจ็ดจ้ะก็คือทุกๆสิ้นเดือนมาทุกๆสิ้นเดือนของวันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดเพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นแบบเป็นบิลออกมาเป็นเป็นเอกสารออกมาจ้ะว่าค่าห้องเท่านี้ ค่าน้ำเท่านี้ ค่าไฟเท่านี้ ค่าส่วนกลางเท่านี้ ประมาณนี้นะจ๊ะเนาะ แล้วก็เฉลี่ยออกมาว่ารวมทั้งหมดเท่านี้เท่านี้เท่านี้เพิ่นก็สิเอามาเสียบตามเบอร์ห้องจ้ะตามแต่ละห้องแต่ละเบอร์ แต่ละห้องแต่ละเบอร์เพิ่นเวลาสิ้นเดือนมาเพิ่นเห็นเพิ่นก็สิ เก็บเอาแบบมาเอามาเอาไปแล้วเพิ่นก็สิโอนเงินให้จั่งซี้ ส่วนค่าห้องนี่ก็ สิมีสิมีห้องห้องธรรมดามีให้เลือกจ้ะมีห้องธรรมดา ห้องธรรมดานี่ก็คือสิเป็น สิเป็นห้องพัดลมมีแต่พัดลมจ้ะแล้วก็สิมีห้องแอร์ห้องแอร์นี่ก็คือ สิเป็นพัดลมแล้วก็ สิเป็นพัดลมแล้วก็มีแอร์พร้อมจ้ะอันนี้ก็คือห้องแอร์จ้ะเนาะราคาก็สิแตกต่างกันจ้ะ แต่ว่าจอยก็บ่รู้รายละเอียดคักว่าแต่ละห้องพัดลมนี่ ราคาเท่าใดห้องห้องแอร์นี่ราคาเท่าใดอันนี้จอยก็บ่รู้รายละเอียดนำเพิ่นเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็บ่เคยบอกจ้ะ เพราะว่าเวลาที่คนแบบว่าสิมาเช่าห้องจั่งซี้เพิ่นก็ต้อง เพิ่นเป็นคนเคลียร์เองเพิ่นเป็นคนเคลียร์เองเพิ่นเป็นคนคุยเองจ้ะ เดี๋ยวจอยสิมาพาทุกๆคนชมบรรยากาศด้านนอกกันนะจ๊ะเนาะทีนี้ใต้อพาร์ตเมนต์ก็ พอลงมาก็สิเจอแบบนี้เลยจ้ะทุกคน ที่มอไซค์จอดนี่ก็คือสิเป็นมอไซค์ของเอ่อคนที่พักอยู่ในอพาร์ตเมนต์นี่จ้ะเพิ่นสิให้จอดในในใต้อพาร์ตเมนต์เลยจ้ะ แล้วก็สิมีของพ่อค้าของพ่อค้าพ่อค้านี่ก็คือสิจอดได้เป็นแบบบางคนเท่านั้นจ้ะเพราะว่าเจ้าของเพิ่นเจ้าของอพาร์ตเมนต์เพิ่นบ่ให้จอดจ้ะเพราะว่าเพราะว่าส่วนใหญ่ก็สิเป็นไอ้เพิ่นสิให้ไว้ไว้สำหรับจอดเอ่อสำหรับคนที่มาพักอยู่ในอพาร์ตเมนต์เท่านั้นจ้ะพ่อค้าแม่แม่ค้านี่ก็คือสิจอดได้แต่เฉพาะบางคนเท่านั้นเองจ้ะ และนั่นก็คือตลาดสดเลยจ้ะตลาดสดเนาะเพราะว่าถ้าถ้าเกิดว่า อยู่ข้างบนชั้นสองที่จอยให้เบิ่งตะกี้ก็สิเป็นอยู่อยู่ชั้นสองจ้ะเปิดหน้าต่างออกมาก็สิเป็นสิเป็นตลาดสดแบบนี้และนี่ก็คืออยู่ข้างล่างจ้ะ แต่ว่าจอยบ่ขอไปถ่ายเด้อจ้ะเด้อในตลาดสดบ่ขอไปถ่ายเนาะจ้ะเนาะ นี่คือบรรยากาศรอบๆข้างจ้ะ นี่ และตรงที่เป็นพัดลมนี่ ตรงที่เป็นพัดลมนี่ก็คือเป็นที่ เป็นที่จอยนั่งเองจ้าทุกคนจ้านี่จ้านี่คือเวลาที่จอย เวลาสังเกตแล้วเวลาที่จอยไลฟ์สดจอยก็สิหันหน้าเข้าไปหาไอ้พัดลมจ้ะและ ด้านหลังจอยก็สิหันแบบ ไปทางอพาร์ตเมนต์นั่นเองจ้ะและนั่นก็คือเป็นตลาดสดไอ้เป็นไอ้ ห้องน้ำของตลาดสดจ้ะเวลาเพิ่นมาเข้าห้องน้ำก็สิมาเข้าในนี้แหละจ้ะอันนี้ก็สิเป็น ออฟฟิศเพิ่นเนาะจ้ะเนาะออฟฟิศของเจ้านายจอยเองจ้ะนี่ อันนี้ก็คืออพาร์ต เป็นออฟฟิศของเพิ่นนะจ๊ะเนาะ ออฟฟิศอพาร์ตเมนต์ของเพิ่นจ้า คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้ะเนาะจอยก็ฝากให้ทุกคนซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้จอยได้เฮ็ดคลิปวิดีโอต่อๆไปนั่นเองเด้อจ้าผิดพลาดประการใดจอยก็กราบขอโทษขออภัยนะจ๊ะเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า